Infinity Level Up in Murim ตอนที่ 38 ที่นี่ช่างเหม็นซะจริง
ข้าลาอยากจะอ้วกเมื่อไหร่ฝนจะตกเสียที จะได้ล้างกลิ่นเน่าๆนี้ไปเสีย
ณ ด้านหลังของโซอัน มีสลัมเล็กๆของเมืองอยู่ เบื้องล่างของสังคมท้ายสุดของเมือง ที่ที่ผู้คนเชื่อว่าความชั่วร้ายและความเลวทรามต่างๆ ถูกนำมาทิ้งรวมกัน แต่ยังมีส่วนที่ดำมืดกว่านั้นที่ผู้คนยังไม่อาจจะร่วงรู้ โอซอนคือหมู่บ้านเช่นนั้น สถานที่ที่ได้ยินแต่ชื่อก็รู้สึกขยะแขยง
ท่านพ่อของข้าได้ช่วยเหลือบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งไว้เป็นการส่วนตัว
ที่นี่แหละ
ในชีวิตก่อนข้าไม่รู้เลยว่าเขามาทำอะไรที่นี่
เฮ้อประตูพังอีกแล้วสินะ
ข้ารู้เพียงแค่ท่านพ่อได้จบชีวิตลงที่นี่เท่านั้น
ดีนะที่เจ้ามาวันนี้ ข้าจะได้แนะนำเจ้าให้เจ้าพวกนั้นรู้จัก
เขาได้ดูแลครอบครัวของเพื่อนเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ที่พบช่วงระหว่างการเดินทาง
หนาวขนาดนี้ข้าจะไม่มาทุกวันได้ยังไงล่ะ ข้าดีใจที่เจ้าประสบความสำเร็จนะเจ้าลูกชาย แต่เจ้าก็จงอย่าลืมคนที่อยู่ข้างหลังเจ้าเป็นอันขาด
ก่อนหน้านี้ท่านก็บอกข้าไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าท่านพ่อ พวกทหารก็ไม่สามารถช่วยข้าได้ เพราะมีหลักฐานไม่พอ เพราะอย่างนั้นข้าจึงจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
มีคนตื่นหรือยังนะ ยังโกโหข้ากลับมาแล้ว ข้าพาลูกชายมา
<laughs> ลุงดัน ลุงดันช่วยพวกเราด้วย เขาจะเอาตัวพวกเราไป
พวกเจ้าเป็นใคร เฮ้อปิดประตูแล้วเดินออกไปซะไอ้แก เจ้าจะทำอะไรกับหลานข้า จะพาพวกเขาไปไหนกัน น่ารำคาญวะไอ้แก เฮีย
คงเป็นเจ้านี่สินะที่ฆ่าท่านพ่อ
เจ้าคิดจะทำอะไรอะ ทำไมแรงถึงได้เยอะขนาดนี้น้อย เจ้าเป็นใครกัน
ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้วรยุทธ์สินะ
เด็กๆมานี่ นี่ข้าแค่มาทวงเงินคืนจากเจ้าพวกนี้เท่านั้นเอง
เท่าไหร่
เฮ้ออะไรนะ
ข้าถามว่าพวกเขาเป็นหนี้เจ้าเท่าไหร่
เฟ้อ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 เจ้าคิดจะจ่ายแทนเจ้าพวกนี้งั้นเหรอ1,000 ยาง
ฮะ1,000 ยาง นี่มันแย่มาก เงินจำนวนนั้นสามารถเลี้ยงหมู่บ้านได้หลายปีเลย ไอ้สารเลว
หัวหน้าข้าบอกว่าคนบนโลกนั้นมีอยู่สี่ชนชั้น ประเภทแรกคือคนที่อยู่เหนือหัวเรา พวกเขาคือคนที่จะคอยเก็บเงินจากเรา ประเภทที่สองคือพวกที่มั่งคั่งพอที่จะไม่เป็นหนี้ผู้ใด ประเภทที่สามพวกเขาเป็นหนี้แต่ก็ยังสามารถชดใช้ได้ และประเภทที่สี่คือพวกที่ไม่สามารถจ่ายค่าหนี้ได้เหมือนเจ้าเด็กสองคนนี้ และเจ้าล่ะอยากจะเป็นคนประเภทไหนเจ้าเด็กหนุ่มผู้กล้าหาญ
จากการจับอาวุธของเจ้านั่นมันคงไม่ใช่แค่นักเลงธรรมดา
อาจจะประเภทที่สาม
ดูจากอาวุธของเจ้านั่นแล้วเจ้านั่นต้องมีกลุ่มแน่ เฮ้องูดำเป็นกลุ่มไหนกันที่มีรอยสักเช่นนั้น ถึงเจ้าจะพาเด็กไปเด็กเหล่านี้ก็ไม่มีเงินจ่ายให้เจ้าหรอกนะ
จ่ายได้สิทำไมเด็กพวกนี้ถึงจะจ่ายไม่ได้ จ่ายด้วยร่างกายไงล่ะ มีคนมากมายที่ต้องการซื้อเด็กพวกนี้อยู่แล้ว หมายความว่าเจ้าจะขายพวกเขาไปเป็นทาสงั้นเหรอ ใช่แล้วช่วงนี้ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่ขายดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็ขายดีกันทั้งนั้น ตราบใดที่เจ้าพวกนั้นยังดูดี ก็สามารถขายได้ทั้งหมดเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของพวกชนชั้นสูงยังไงล่ะ ฟังนะเจ้าเด็กน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีฝีมืออยู่นิดหน่อยสินะแต่เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก เพราะข้าไม่ได้มาคนเดียวยังไงล่ะ
เอ๊ะ
อยู่เฉยๆซะถ้ายังไม่อยากให้ไอ้แก่นี่ตาย อยู่สองไม่ต้องเป็นห่วงข้าพาพวกเด็กๆหนีไป ข้าสิไอ้พวกชั่ว <laughs> นี่แกพยายามจะเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นเหรอ เด็กนี่คงไม่ได้กลับบ้านในคืนนี้หากเจ้าตายที่นี่ใช่ไหมตะแก ข้าจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆนี่ระวังกันด้วยล่ะเจ้าเด็กนี่มันรู้วรยุทธ์ อย่าขยับไม่งั้นข้าไม่ประกันคอเจ้านี่แน่
เลเวล 12 มินกู เลเวล 10 บักยอน ท่านแม่ แม่ของเด็กพวกนี้ป่วย ท่านพ่อถึงได้คอยมาดูแลอยู่ที่นี่ แทนที่จะพาพวกเด็กๆไป
เจ้าเด็กพวกนี้เอะอะอะไรกัน
ทำไมเจ้าถึงฆ่าแม่ของเด็กพวกนี้ ทั้งๆที่เจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่านางก็ได้
ก็จริงข้าไม่จำเป็นต้องฆ่านางทิ้งก็ได้ แต่เจ้าเด็กพวกนี้สิมันไม่ยอมไปกับพวกข้า ข้าก็เลยจัดการแม่ของพวกมันทิ้งซะ <laughs> ก่อนหน้านั้นเจ้านั่นมีแมวอยู่ด้านหลังด้วยใช่ไหมนะ เอ๊ะ
ข้าต้องทำให้แน่ใจ ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าท่านพ่อในชาติก่อน
ข้าหมายถึงใครจะไปรู้ ข้าแค่เอาดาบจิ้มเบาๆนางนั่นก็ตายเสียแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าทำอะไรกับเจ้าแมวนั่น เฮ้ย เอื้อ
เอ๊ะ อึฟข้าต้องขออภัยจริงๆ ข้าไม่นึกว่าแค่จิ้มดาบเบาๆ เจ้าก็ตายเสียแล้ว ภารกิจฉุกเฉินกำจัดสมาชิกกลุ่มสอนทมิฬ2/20